กลับสู่กระบังแดงนี่ กลับก็คือด้านของรุ่งตะวันครับรุ่งตะวันวินอุบล กลับน้ำเงิน
วันนั้นวันนั้นก็ชกที่บ้านปริงนะฮะตำบลบะ ไปป้าท่าแพ้ เพชรอีสานกองพญาไก่บินสามเก้า ที่ บ้านปริงตำบลบะอำเภอตะโตนะทางด้านบัญชาศึก ลำบี
คู่นี้ก็คาดว่าสนุกอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่คือคู่นำรายการของท่านผู้ชมนะครับ อาวุธที่ หนักแรงครับด้วยกันทั้งคู่นะครับ
รู้จักคนนี้สู้กันที่ แปดพัน บาทครับ
นะครับรางวัลพิเศษด้วยครับ แปดพัน
แปดพันบาท
คู่ต่อไปนี่ เป็นทางด้านของเฉินหลงหมวดพระจอมพระกับด้านของก้องชัย สิทธิ์รองผู้กลับเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นก็ไปดูด้านของโยธินกับด้านของเข้ม เข้มสองแล้วก็ต่อด้วยเพชรฆาตกับด้านของสมิงดำแล้วส่งท้ายรายการนะครับ เรายังเหลือมวยอยู่อีก สามคู่กับอีกหนึ่งยกกับอีกสี่ยกนะฮะ ก็ดูว่ายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ ก็ย้ำกันอีกนิดหนึ่งกับวันพรุ่งนี้นะฮะไม่มีนัดกันที่ไหนก็ไปที่นู่นเลยครับไปให้กำลังใจครับจากผู้บล็อกสองครับแฟนมวยพันธุ์แท้ ครับมีหลังคาครับที่โดม องค์การบริหารส่วนตำบลดงใหญ่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ มวยฝั่งบ้านเราก็ มีทางด้านของเจ้าคู่มวยประกอบรายการสามสิบเก้าคู่นะครับ ยกสองครับบนเวทีของจริงมาหน่อยครับ เอาความหนักความความแรงมาสู้กันหน่อยนะฮะ แดงนี่รุ่งตะวันนะ เสี่ยวินกับศรีธัญรัตน์นะหรือเสี่ยวินอุบลนะฮะ กลับในขอบคุณอย่างสูงที่นำทางด้านของเจ้ารุ่งตะวันมานะ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของผู้ใหญ่ยงนะฮะผู้ใหญ่ยงหานราวี ที่นำทางด้านของบัญชาศึกมาด้วยครับวันนี้นะ
จะเข้ายังไงครับบัญชาศึก
อ่ะ โยธินกับเข้มครับขึ้นมารอนะฮะไอ้ขึ้นมารอครับ ข่าวดีครับ เพชรฆาตกับสมิงดำในคู่ชกไม่มาอีกนะฮะเราเหลือมวยอีกสองคู่ กับอีกสามยกนะฮะ
เพชรสองติดต่อนักรวงด้วย โอ้โห แข่งซ้ายครับผ่านหน้าไปนิดเดียวครับบัญชาศึก รุ่งตะวันก็ล็อกแล้วก็แทงเข่าเข้าไป ยังไม่เน้นครับยกสองแล้วเนี่ยยังไม่เร่ง
ยัง ยังไม่เร่งนะฮะ
ยังไม่เร่ง
ของของจริงยังไม่มานะฮะ
บัญชาศึกครับต้อง สร้างผลงาน รวมถึงนะครับรุ่งตะวันด้วย มีรายการฝากมาจากนะครับท่าน นายกพิทักษ์แสนกล้านะครับ วันที่ห้าพฤศจิกายนไปชม รายการวันลอยกระทงที่บ้านระวีแสนกล้า บ้านระบี ร่วมกันจัด ลิเกกับมวย ยกสามรุ่งสยามครับ
ครึ่งทางแล้ว
ยังไม่เดือดครับยังไม่เดือด
ครึ่งทางแล้วน้องครับ
ยังไม่เดือด
ของของจริงมาว่ากันนะครับ อ่า โอ้ เอาเอาให้หนักเลยครับ เอาให้คุ้มเลยครับ อืมเอาแล้วฮุก ใช่ครับตวัดนะ นี่หมัดครอสหมัดอัปเปอร์คัตทางด้านของซ้าย ของบัญชาศึกแล้วมันสักครู่อ้าว ยี่ห้อเดียวกับเพชรสกาหรือเปล่าซ้ายหน้าจะจัดนะ โอ้โหโยนขึ้นแข้งขึ้นเข่าเหมือนกันนะ คู่นี้เคยต่อยมาครั้งหนึ่งใช้บริการกันแบบว่าคว้าดูเดือดมาแล้วที่ช่างปรีนะครับ นี่ มาดูว่า จะเป็นหนังม้วนเดิมหรือเปล่าที่คว้าดูเดือดนะครับ ดูขวางหน้าอุเสียบเอาไว้นะฮะ ลองตีเหน็บไปเรื่อยๆครับ นี่ ก็ เอาที่ออกมาในความแรงนี่ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะ ต่างฝ่ายต่างตีครับดันไปที่มุมขาวด้วยครับ นี่กรรมการกิตศักดิ์ศรีแก้วนี่แยกมาสับมือให้ชกใหม่นะ ชกยกสามครับท่านผู้ชมนะนี่เปิดด้วยซ้ายหน้าเอาดูออกแข้งมาติดครับเกี่ยวไม่ไปนะรู้ทันเลยครับ นี่ บัญชาศึก ขยับต่ออย่างครับรุ่งตะวันนะ วันนี้เนี่ยมาเข้าเวรแทนด้านของอินทรีทองบัวปฏิพัฒน์นะ ครับเดิมทีในด้านของบัญชาศึกนี่ มีโปรแกรมต่อยกันของอินทรีทองนะครับ ประเด็นประเด็นพับนอกโอ้ยปักลูกทอยนะครับ ยกสามเลยครับ เริ่มเริ่มแรงนะครับ หนึ่งสองสามเอาโดนเลยหลักกระแทกหน้าไปสามสี่หมัดโอ้ยออกเม็ดนี้นะฮะ หมัดของบัญชาเอาเราไปโดนศอกครับบัญชาศึกนะฮะ ดูในครับ ดูในชุดนี้เสียบซ้าย รุ่งตะวันเอาเล่นเป้าใหญ่ครับบัญชาศึก โดนซ้ายหน้าครับอีกครับบริเวณลำตัวนะ อีกเม็ดหนึ่งครับหนึ่งสองไม่โดนนะครับ เอาเม็ดนี้พอได้ครับต่อยเราที่กกหูครับ หมดยกสามครับหมดยกที่สาม
ดุลก็ได้นะครูดุลที่ทำมาที่ผู้ห้ามบนเวที เอาครับยกนี้ต้องให้ ดูเดือดหน่อยครับ ผู้ชมก็ ยังไม่ขยับ
นะฮะ
ราคายังไม่ไป
ยัง ยังไม่ถึงยังไม่ถึงใจท่านผู้ชมนะครับ
ยัง ยังคิดเหมือนกัน ยังไม่มีคิดแตกต่าง
เอา ว่าได้เลยครับทางด้านของบัญชาศึกเริ่มตีได้เหมือนกันนะ เอากดแขนเอาเสียบคืนนะครับ โอ้ เริ่ม เริ่มเลยครับ ของจริงเริ่มมาเลยครับ ของจริงเริ่มมาแล้วนะครับอ้าวลากมาเสียบเอาตีคืนครับ เออ โอ้โหนี่ อย่างนี้นะฮะ ยกที่สี่ครับมุ่งสู่ทางตรงนะขยับต่อครับ อ้าวไปโดนนะ คนละหมัด แข้งขวาขวาอีกเม็ดเดิม หุกลำตัวนะ ขวาอีกอ้าว มาใครยุบมีคำถามว่าใครยุบเหรอครับดอกต่อดอกทีต่อทีนะ
เอาละครับ
ใครยุบเหรอครับแบบนี้นะโอ้โหเอา
หมัดซ้าย
โดนโดนฮุกซ้ายครับเมื่อสักครู่นะ คนในที ต่อยลำตัวล่างสลับบนครับด้านของรุ่งตะวันนะ แข้งมาคืนไป ฮุกซ้ายต่อยขวาแข้งขวาคืนขวามาขวาคืนนะครับ โอ้ นี่ซ้ายหน้าครับโอ้ไม่บังเอาคืนไปไม่บังเหมือนครับ เปิดใช้โครงแรกกันแล้วครับอย่างนี้อ่า
พบกันมาแล้วที่งานปราสาทช่างปีวันนั้นบัญชาศึกพลิกล็อกชนะมาแล้วครั้งหนึ่งครับ
วันนี้
เมื่อ ต้นเดือนมีนาคม
วันนี้วันนี้กับวันนั้นจะเหมือนกันไหมครับ น่าติดตามมากครับน่าติดตามมากครับอย่างนี้ครับ
มัน มัน เอาเลยครับ ดีมันโอ้
หมัดมา
เดิน หมัดน่ากลัวบัญชาศึกโดนกดลูกนี้นี่โอ้
โอ้โห อ่า
เอ อ โดนกดโดนล็อกลูกนี้นี่โอ้โห
อ่า
บัญชาศึกโดนรุ่งตะวันกด ขวางลูกนี้กดอยู่เลย เดินใหม่ครับบัญชาศึกเปิดด้วยซ้าย ซ้ายหน้าเจอขวามา รุ่งตะวันบัญชาศึกต่อยขวาต่อยซ้ายแข้งซ้ายมา รุ่งตะวัน ดีไป เตะขวาจับเกี่ยวมาคืนแข้งขวามา รุ่งตะวัน บัญชาศึกเปิดด้วยแข้งซ้ายไป เตะซ้ายเอา ยังไงเอ่ยยกสี่นี้
ใครใครยุบครับอย่างนี้นะ
คนละเม็ดคนละดอก
ทีต่อทีอย่างนี้ใครยุบครับ
ยังเก็บยังบังอยู่ครับกันอยู่ไม่อยู่ แข้งซ้ายเจอแข้งซ้าย
โอ้ยขึ้นสูงนะฮะ
อ่านะต้องขยัน
หมด ยกสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
อยากสูงต้องขยันอยากเก่งก็ต้องขยัน ยกเดียว บัญชาศึกเดินรุ่งตะวัน ทีบ บัญชาศึกเตะ เตะไปหลุดโดนโต้มา เอาเดินไปโดนเข่าครับบัญชาศึก
โอ้โห หมัด หมัดของบัญชาศึกนี่ฮุกซ้ายนี่ดูว่าจะต่อยโดนหรือเปล่านะอ้าว้
โอ นี่ครับกัน เอาลงจนได้ครับบัญชาศึก
นี่ ต่อเนื่องนะครับ
เอาลงจนได้ อ๋อหลุดไม่ได้ครับหลุดไม่ได้เลยหลวมไม่ได้ หลวมหลุดก็โดน สามหมัดหนึ่งสองสามโดนแข้งมา เออลูกตะวันมีแข้งซ้าย มันจะเสกต่อยจนล้าเลยครับ
เลี่ยงนะครับ
เออ
หมดแผงเลยครับตอนนั้นของบัญชาศึกนะฮะ ไม่เอาเลยครับแบบนี้นะฮะ
ทิ้งกาดแล้วครับทิ้งกาดแล้ว ตรงนี้ก็ต้องไปตามจังหวะของมัน
บน บนล็อกก็มอบตัวนะฮะ
ครับ หมดยกครับ กิติศักดิ์ศรีแก้วรวบรวมใบคะแนน แล้วก็ไปที่มุมแดงครับ รุ่งตะวันบินอุบลนะฮะวันนี้ก็